สบายดีพี่น้องนะสบายดีทุกคู่ทุกคนคือเก่าพี่น้องวันนี้เรามันนึ่งขาไก่กันพี่น้อง ขาไก่เขาก็จะมีอยู่สองขาพี่น้องนี่ มามานึ่งขาไก่กันเรา ไปเลยใส่ไปเลยซอสหอย ใส่ไปเลย ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยแซ่บน้อยหมด ใส่ไปเลยมักเครื่องมักเขาก็จะมี ซอสหอย ทำด้วยผงนัว ง่ายๆพี่น้องง่ายๆ มันนึ่งขาไก่กันหอมมันนี่ ขาไม่ได้คือเกียร์พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเนาะใส่มือ ขาดมาได้ก็คือนี่พี่น้องนี่ข่าตะไคร้เฮา ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นึ่งขาไก่กันเนาะเนี่ย เมนูนี้ทำแต่เช้าเลย เกลือนิดนึงพี่น้องเติมเกลือนิดนึง นี่พี่น้องไปเอาไปนึ่งกันมานี่ เรียบร้อยแล้วเอาไปนึ่งกัน ไปพี่น้อง ไปนึ่ง มาพี่น้องตอนนี้เขาก็ แล้วเรียบร้อยแล้วเขามักอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเขามานึ่งกันเลยพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงไปแล้วใส่ลงไป ใส่แล้วก็ตามด้วยฝา ปิด รอครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ไปไปลุ้นกันจะออกมาหน้าตาเป็นไงไป มาพี่น้องเอาเป็นว่าขาไก่เขาน่าจะสุกแล้วแหละ แล้วปิดไฟก่อน อ๋อ พี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วบาดนี่ ไป มาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆมา เอาพาพี่พาน้องไปเบิ่งใกล้ๆกัน นี่สุกเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ นึ่งขาไก่ ใหญ่ๆเลยพี่น้องมา ไปไปกินกันบ้านนี่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากเลยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ เป็นกำลังใจ เมนูนึ่งขาไก่ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่อยเด้อ